ตอบแบบไม่ต้องคิดนนกุลพูดชัดหลังเจอคำถามอยากมีลูกกับแอฟ ทักษอร
ไหม
ตอบแบบไม่มีกั๊กสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดได้ควงหวานใจแอฟ ทักษอรไปออกรายการ Praew Talk ตอบถึงความสัมพันธ์กับเส้นทางความรักของทั้งสองคนที่เรียกได้ว่าลึกซึ้งและน่ารักมากๆก่อนเจอช็อตคำถามว่าหากวันหนึ่งแต่งงานกันไปอยากมีลูกด้วยกันไหมหนุ่มนนกุลก็ตอบชัดเจน ในขณะที่สาวแอฟก็ไม่ติดอีกด้วยแม้เธอบอกว่าปกติจะไม่ได้ชอบเด็กแต่พอมีลูกของตัวเองก็เข้าใจความรู้สึกของการมีลูกความสัมพันธ์ของคู่นี้น่ารักมากมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือแฟนๆต่างบอกว่าหลังจากที่สาวแอฟคบหากันนนกุลก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดูพูดเก่งขึ้นและกล้าพูดเรื่องความรักได้มากขึ้นหรืออย่างเหตุการณ์ที่สาวแอฟ ทักษอรร้องไห้ต่อหน้าสื่อในช่วงที่สัมภาษณ์คู่กับหนุ่มนนกุลหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเธอกล้าที่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ตอบแบบไม่ต้องคิดนนกุลพูดชัดหลังเจอคำถามอยากมีลูกกับแอฟ ทักษอร
ไหม
ตอบแบบไม่มีกั๊กสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ล่าสุดได้ควงหวานใจแอฟ ทักษอรไปออกรายการ Praew Talk ตอบถึงความสัมพันธ์กับเส้นทางความรักของทั้งสองคนที่เรียกได้ว่าลึกซึ้งและน่ารักมากๆก่อนเจอช็อตคำถามว่าหากวันหนึ่งแต่งงานกันไปอยากมีลูกด้วยกันไหมหนุ่มนนกุลก็ตอบชัดเจนในขณะที่สาวแอฟก็ไม่ติดอีกด้วยแม้เธอบอกว่าปกติจะไม่ได้ชอบเด็กแต่พอมีลูกของตัวเองก็เข้าใจความรู้สึกของการมีลูกความสัมพันธ์ของคู่นี้น่ารักมากมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือแฟนๆต่างบอกว่าหลังจากที่สาวแอฟคบหากันนนกุลก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดูพูดเก่งขึ้นและกล้าพูดเรื่องความรักได้มากขึ้นหรืออย่างเหตุการณ์ที่สาวแอฟ ทักษอรร้องไห้ต่อหน้าสื่อในช่วงที่สัมภาษณ์คู่กับหนุ่มนนกุลหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเธอกล้าที่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด